แทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่ารถ Toyota All New Camry ใหม่เอี่ยมป้ายแดง ราคาเป็นล้านคันนี้ค่ะ เพิ่งถอยออกจากโชว์รูมเมื่อวานนี้เองนะคะ ดูเลขไมล์สิคะ วิ่งไปเพียงแค่ ยี่สิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะนำมาติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform เพียงเท่านี้ก็สรุปได้แล้วล่ะค่ะว่า Energy Reform เป็นระบบแก๊สที่มีมาตรฐานสูงจริงๆค่ะ
สำหรับอุปกรณ์แก๊ส Energy Reform ทั้งชุดผลิตโดยโรงงานมีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลกในประเทศอิตาลี และมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดระดับ โอ อี เอ็ม ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้
มั่นใจได้เลยค่ะ ถ้าเลือกใช้ระบบแก๊สที่ได้มาตรฐานสูงจาก Energy Reform นะคะ ทั้งมีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงสุดค่ะ และสำหรับรถ Toyota All New Camry ใหม่เอี่ยมคันนี้นะคะ ช่างเทคนิคก็จะแบ่งการติดตั้งออกเป็น สาม ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะอยู่บริเวณห้องเครื่องหน้ารถยนต์ ส่วนที่สองจะอยู่ภายในห้องโดยสาร และส่วนสุดท้ายก็จะอยู่บริเวณพื้นที่เก็บสัมภาระหลังรถนั่นเองค่ะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์แก๊สของ Energy Reform กันก่อนนะคะ รุ่น Advanced โอ บี ดี ว่าประกอบด้วยอะไรกันบ้างค่ะ เรามาดูที่อุปกรณ์ชิ้นแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือหัวฉีดแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งหัวฉีดแก๊สของ Energy Reform นั้นเป็นหัวฉีดแก๊สที่มีคุณภาพสูงนะคะ สามารถฉีดแก๊สได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำและยังมีความทนทานสูงด้วยค่ะ อีกทั้งนะคะ เรายังมีรับประกันหัวฉีดอุดตันตลอดอายุการใช้งานด้วยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือกล่อง อี ซี ยู ค่ะ ซึ่งกล่อง อี ซี ยู ของ Energy Reform นะคะ เป็นกล่องสมองกลอัจฉริยะค่ะ ที่จะควบคุมระบบหัวฉีดแก๊สของ Energy Reform นั่นเอง ซึ่งพัฒนานะคะเป็นพิเศษค่ะ เพื่อให้เข้ากับยานยนต์รุ่นปัจจุบันนี้แหละค่ะ อีกทั้งนะคะกล่อง อี ซี ยู ของ Energy Reform นะคะ ได้ใช้เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สามารถจ่ายแก๊สได้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ สามารถทำให้เครื่องยนต์นะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับในระบบแก๊สเทียบเท่ากับระบบน้ำมันเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือหม้อลดแรงดันนั่นเองค่ะ หรือว่าหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform ค่ะ ซึ่งหม้อต้มแก๊สของ Energy Reform รุ่น Super สองร้อย แรงม้ารุ่นนี้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะ Energy Reform เท่านั้นค่ะ สามารถรองรับอัตราเร่งได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว กำลังไม่ตกอย่างแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปก็คือ Auto Switch นั่นเองค่ะ ซึ่ง Auto Switch ของ Energy Reform นะคะทำหน้าที่ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ทำหน้าที่ในการเปิดปิดระบบแก๊ส สอง บอกระดับแก๊สในถังและมีเสียงเตือนเมื่อแก๊สหมดค่ะ และยังมีนะคะสัญญาณไฟกระพริบและเสียงเตือนเมื่อเกิดเหตุขัดข้องหรือระบบขัดข้องนั่นเองค่ะ ซึ่งการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะคะแหมมี Auto Switch นะคะที่มีประสิทธิภาพแบบนี้ ก็ทำให้คุณสามารถใช้งานในระบบแก๊สได้อย่างสบายใจแล้วล่ะค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ Mat Sensor นั่นเองค่ะ ซึ่ง Map Sensor ของ Energy Reform ตัวนี้นะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจจับแก๊สรั่วของระบบนั่นเองค่ะทำให้คุณมั่นใจในความปลอดภัยได้เลยค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะก็คือ gas filter นั่นเองค่ะ ซึ่ง gas filter ของ Energy Reform นะคะก็จะทำหน้าที่ในการกรองแก๊สให้สะอาดก่อนส่งเข้าห้องเผาไหม้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะนั่นก็คือ Multi Valve Gas ค่ะ ซึ่ง Multi Valve Gas ของ Energy Reform นะคะเป็นวาล์วแก๊สที่มีคุณภาพสูง และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ จะมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศอิตาลีนะคะ และก็ยังมีระบบความปลอดภัยสูงสุด สามารถป้องกันแก๊สรั่วและถังแก๊สระเบิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมี Book Service จากทาง Energy Reform ค่ะ ที่ให้ลูกค้านะคะนำรถเข้ามาเช็คระบบแก๊สตามระยะนั่นเอง หากมีการตรวจเช็คอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็มั่นใจในการใช้ระบบแก๊สได้เลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีใบรับประกันอัคคีภัยและเครื่องยนต์พังมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งล้านสามแสนบาทเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับรับประกันอุปกรณ์แก๊สของ Energy Reform นะคะ นานสูงสุดถึง สอง ปีเต็มเลยทีเดียวค่ะ และส่วนที่สำคัญนะคะนั่นก็คือถังแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งถังแก๊สของ Energy Reform มีให้เลือก สอง แบบนะคะ ก็คือถังแบบโดนัทและถังแบบแคปซูลค่ะสำหรับถังโดนัทของ Energy Reform นะคะ ก็มีอยู่ สอง แบบด้วยเช่นกันค่ะ นั่นก็คือถังที่นำเข้าจากยุโรปนะคะ ก็จะมีรับประกันนานสูงสุดถึง สิบห้า ปีเลยทีเดียวค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นถังโดนัทที่ผลิตตามมาตรฐานในประเทศไทยนั่นเอง ก็จะมีรับประกันนานสูงสุดถึง ห้า ปีค่ะ และสำหรับถังแก๊สแบบที่สองนะคะนั่นก็คือถังแคปซูลของ Energy Reform ค่ะ ก็มีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันนั่นก็คือสีดำและก็สีน้ำเงินนะคะ และก็ยังมีรับประกันนานสูงสุดถึง ห้า ปีด้วยค่ะ และไม่ว่าคุณนะคะจะเลือกถังแก๊สของ Energy Reform แบบไหนก็มั่นใจได้เลยค่ะ เพราะถังแก๊สของ Energy Reform นะคะผ่านมาตรฐานยุโรปและมอกสามารถจดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองค่ะ และถ้าเลือกใช้ถังแคปซูลของ Energy Reform นะคะเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจค่ะ ต้องเลือกใช้ขาถังของ Energy Reform ด้วยนะคะ เพราะว่าขาถังของ Energy Reform นั้น สามารถยึดถังแก๊สเข้ากับโครงสร้างของรถอย่างแน่นหนา ปลอดภัยและสวยงามด้วยล่ะค่ะ ถ้าคุณนะคะเลือกใช้ถังแก๊สของ Energy Reform แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะเลือกใช้หัวเติมแก๊สของ Energy Reform ด้วยนะคะ และท่อแก๊สของ Energy Reform นั่นเองค่ะ ถ้าเลือกใช้อุปกรณ์แก๊สของ Energy Reform ครบชุดแบบนี้นะคะ ก็มั่นใจได้เลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้เราก็ทำความรู้จักกับอุปกรณ์แก๊สของ Energy Reform เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมขั้นตอนการติดตั้งกันบ้างค่ะ และสำหรับ Toyota All New Camry ป้ายแดงคันใหม่คันนี้นะคะ เลือกถังแบบโดนัทนั่นเองค่ะ และขนาดถังโดนัทนะคะที่เหมาะสมกับ New Camry คันนี้นะคะ นั่นก็คือขนาด หกร้อยห้าสิบคูณสองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะสำหรับความจุนะคะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ลิตร และชนิดถังเป็นแบบวาล์วในค่ะ ถ้าเติมแก๊สเข้าไปเต็มถังนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย บาท วิ่งไปได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะ
Multivalve Energy Reform เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความปลอดภัย จนมียอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลก และในเมืองไทย หก ปีซ้อน และมีระบบความปลอดภัยต่างๆ ระดับ โอ อี เอ็ม ที่โรงงานผลิตรถยนต์ติดแก๊สทั่วโลกเลือกใช้ เช่นระบบ Shut Off Solenoid Valve ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าป้องกันแก๊สรั่ว และ Pressure Relief Valve ที่ป้องกันถังแก๊สระเบิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และระบบ Safety อื่นๆ อีกมากมาย จึงป้องกันถังแก๊สระเบิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิดไฟไหม้
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราไปดูการติดตั้งอุปกรณ์ชนิดอื่นกันบ้างค่ะ โดยที่เรานะคะจะเริ่มจากการติดตั้งหัวฉีดแก๊สของ Energy Reform และตอนนี้ช่างกำลังใส่ nozzle ฝังท่อไอดีอยู่ค่ะ
รางหัวฉีด Energy Reform มี สอง รุ่น ในรุ่น Fast Tech และในรุ่น Advanced โอ บี ดี หัวฉีด Energy Reform มีความเสถียรสูงสุด ฉีดแก๊สแม่นยำ เปิดปิดฉับไว ตอบสนองอัตราเร่งได้ดีเยี่ยม มีความทนทานสูง อายุการใช้งานยาวนาน
ต่อไปช่างเทคนิคกำลังติดตั้งอุปกรณ์ลดแรงดันหรือที่เรียกว่าหม้อต้มแก๊สนั่นเองค่ะ ซึ่งช่างเทคนิคนะคะจะติดหม้อต้มแก๊สเข้ากับโครงสร้างของรถอย่างแข็งแรงเลยทีเดียวค่ะ
หม้อลดแรงดันแก๊ส Energy Reform เปี่ยมประสิทธิภาพการทำงานดีเยี่ยม โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอลลอย แข็งแกร่งทนทาน และเป็นหม้อต้มรุ่นพิเศษ ลิขสิทธิ์เฉพาะชุดหัวฉีด Energy Reform เท่านั้น ที่รองรับแรงม้าได้สูงถึง สองร้อย แรงม้าในรุ่น สี่ สูบ และ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าในรุ่น หก สูบ
และตอนนี้ช่างเทคนิคกำลังติดตั้งกล่อง อี ซี ยู ของ Energy Reform ที่ใต้คอนโซลฝั่งผู้โดยสารค่ะ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ ติดตั้งนะคะได้อย่างมิดชิดแล้วก็สวยงามทีเดียวเลยค่ะ
เทคโนโลยีล้ำหน้าของกล่อง อี ซี ยู Energy Reform มีการทดสอบและพัฒนาร่วมกับโรงงานผู้ผลิตในประเทศอิตาลีอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และเฟิร์มแวร์ของระบบแก๊ส Energy Reform ควบคุมการจ่ายแก๊สได้รวดเร็ว และแม่นยำ ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมทุกสภาพการใช้งาน
อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ Auto Switch ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าช่างจะติดตั้ง Auto Switch นี้อยู่ส่วนไหนของรถคันนี้ค่ะ
Auto Switch Energy Reform ติดตั้งระบบเตือนพิเศษ Proactive Warning โดยส่งสัญญาณไฟกระพริบและเสียง buzzer เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่ทราบ เมื่อระบบแก๊สมีปัญหา หรือเตือนเมื่อแก๊สหมด ระบบก็จะทำการสลับ กลับไปเป็นน้ำมันโดยอัตโนมัติ โดยที่เครื่องยนต์ไม่ดับ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ Gas Energy Reform ก็ได้ติดตั้งลงใน Toyota All New Camry ป้ายแดงคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นติดตั้งอยู่ส่วนใดของรถบ้างค่ะ และเมื่อติดตั้งเสร็จได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเหลืออีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญค่ะ นั่นก็คือการปรับจูนระบบหัวฉีดแก๊สของ Energy Reform นั่นเอง
โปรแกรมการจูนระบบหัวฉีด Energy Reform เป็นแบบ เค แมป ที่ใช้ค่าเวลาในการจ่ายเชื้อเพลิง Injection Time รอบเครื่องยนต์ อาร์ พี เอ็ม มีการคำนวณเพื่อปรับจูนการจ่ายแก๊ส ซึ่งถือเป็นมาตรฐานการจูนระดับสากล ที่ทั่วโลกใช้ในการจูนรถแข่งในสนามแข่งฟอร์มูล่าวัน
ขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างคะในการปรับจูนแก๊ส
ก็จะมีการปรับจูนที่สำคัญก็มีจูนรอบเดินเบานะครับ แล้วก็การขับจูน Take Off แบบเดินเบาแล้วก็จะมีจูนอยู่ทั้งหมด สาม แบบนะครับ แยกออกไปก็คือเดินเบาไม่เปิดภาระโหลดเลย ไม่เปิดแอร์ไม่เข้าเกียร์ แบบที่ สอง ก็จะเป็นเดินเบาแล้วก็เปิดแอร์ปกตินะครับ แบบที่ สาม ก็คือติดเครื่องเดินเบาเปิดแอร์แล้วก็เข้าเกียร์ D เหยียบเบรกครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะปรับจูนเกี่ยวกับภาระโหลดหนัก หรือทางช่างเทคนิคเขาเรียกว่าการจูน Take Off นะครับ การจูน Take Off อันนี้จะประโยชน์ของมันก็คือเราจะเพื่อตรวจสอบดูว่าในขณะที่รถมีการ kick down หรือเร่งแซงนั้น เชื้อเพลิงที่เป็นแก๊สอยู่เนี่ยมีการจ่ายให้กับเครื่องยนต์เพียงพอหรือเปล่าครับผม
เริ่มต้นยังไงเอ่ย
เริ่มต้นเราก็มาที่หน้าจอแสดงผลอันนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาบันทึกกราฟก่อน แล้วเราค่อยวิ่งเก็บกราฟนะครับ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้ค่ากราฟของน้ำมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากแก๊สต่อเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไป test แก๊สกันเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการปรับจูนระบบแก๊สเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อัตราเร่งดีเยี่ยมไม่แพ้น้ำมันเลยค่ะ สุดยอดจริง ๆ เลยค่ะ กับระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform คุณภาพระดับ First Class จากประเทศอิตาลี และหลังจากที่ Toyota All New Camry ใหม่เอี่ยมป้ายแดงคันนี้ ได้ติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะออกเดินทางได้อย่างประหยัดและปลอดภัยแล้วล่ะค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ กับคุณภาพระดับโลกจากอิตาลี
Questo è un test di sicurezza per il sistema gas auto di Energy Reform.
ดูไม่ทันใช่ไหมครับ ดูอีกครั้งครับ
มั่นใจ ระบบความปลอดภัยของ Energy Reform ตัดแก๊สทันทีที่เกิดเหตุ
เรากล้ารับประกันเครื่องยนต์พังและอัคคีภัยสูงสุด หนึ่งล้านสามแสนบาท
ไม่พอใจเรายินดีคืนเงินครับ
ระบบแก๊สรถยนต์ระดับโลกจากอิตาลี ติดแก๊ส ติด Energy Reform